ใครอยากทำคลิปคริสต์มาสนะคะ แนะนำคลิปนี้ CapCut นะคะทุกคนเปิดเข้ามาดูนะคะแคปนี่คือ CapCut เอาไว้ทำคลิป เฮ้ย แต่ว่าเดี๋ยวก่อนคุณ นี่เห็นอะไรไหม Canned Mackerel Tuna อันนี้มันสินค้าของเซนนี่นาไอเข้าไปดูหน่อยดิ alibaba ค่ะทุกคนยิง ad ให้ฟรีอีกแล้วเห็นไหมมีทั้ง Ajintai dry shrimp มีทั้งกุ้งแห้ง มีทั้งปลากระป๋องของ Ajintai โอ้โห สุดยอดมากทุกคนนะคะอ่ะเข้าไปดูสิ นี่ CapCut ยิง ad ให้เซนฟรีอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะอ่านะคะ นี่คือสินค้าซีฟู้ดของเซนที่เซนทำส่งออกอยู่นั่นเองนะคะทุกคน โอ้โห เยอะแยะมากมายนะคะทุกคน โอ้โห เดี๋ยวเรามานับดูว่า CapCut ยิงให้กี่อันบ้างนี่ ดูสิหนึ่งโอเคหนึ่งอันนะคะอ่ามาดูต่อ เลื่อนกันแล้วกันเนาะหนึ่งดูลูกกุ้งแห้งนะสองโอ้โหสามดูสิมีกี่อันสี่โอ้โห ยิงฟรีรัวขนาดนี้เลยเหรอห้าดูสิหกเจ็ดแปดตื่นเต้นละเก้าว้าวสิบอ่ะเดี๋ยวไปรัวๆเลยนะสิบเอ็ดสิบสองสิบสามโอ้ยคุณต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการยิงแอดขึ้นถี่ขนาดนี้สิบสี่สิบห้าโอ้โห คุณดูตรงกุ้งแห้งนะ นี่คือแอดที่ CapCut ยิงให้ฟรีนะคะสิบหกโอ้โหสิบเจ็ดอือสิบแปดสิบเก้าเยอะมาก เยอะมากยี่สิบอือหือยี่สิบเอ็ดคุณดู คุณดู ขนาดไหนคุณ ใครจะยิง ad ให้คุณได้ฟรีกันนี้ หรือถ้าเกิดคุณใช้เงินยิงคุณต้องเท่าไหร่ยี่สิบสองมาดูต่อเลยยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเยอะมากคุณยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า ว้าว สามสิบหก คุณต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการที่จะยิงรัวขนาดนี้ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า โอ้โห <coughs> สี่สิบ คุณ คุณคิดดูนะว่าคนใช้ CapCut กี่คนบนโลกนี้นะคะคุณ เออ ทั้งเมืองไทยและเมืองนอก สี่สิบเอ็ด โอ้โห <coughs> สินค้าคุณขึ้นรัว คุณแทบไม่ต้องโฆษณาไม่ต้องแจกใบปลิวเลยอ่ะ สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด โอ้โห สี่สิบแปด ดูตรงกุ้ง ดูตรงกุ้ง สี่สิบเก้า อื้อหือ ห้าสิบ โอ้ เซนว่ามีเกินนะคุณ อันนี้แหละที่เซนบอกคุณว่าคือลูกค้าวิ่งเข้าหาเซนทั่วโลก เพราะเนื่องจากว่า สินค้าเซนอะไปโผล่ทุกโฆษณาของ ad อย่างนี้นี่เองนะคะคุณนะคะ เห็นไหมแทบไม่ต้องโฆษณาเลยนะคะ ก็ไม่ต้องโฆษณาคุณ อืม นี่ขนาดเข้ามาใช้ CapCut ก็ยังเจอ ห้าสิบเอ็ด โอ้โห ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า โอ้โห ห้าสิบหก อ่ะ คลิกเข้าไปดูครั้งนึง เป็นไง ขึ้นนะคุณ มันขึ้นมาถึงใน alibaba เลยคุณเห็นไหม เห็นไหม มันขึ้นเข้ามาเลยอ่ะ เห็นไหมคุณ อันนี้ก็เป็นรูปของเซนเห็นไหม นี่แหละครับคุณ เซนถึงบอกว่า alibaba นะคะคุณ อืม ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ช่วยให้คุณน่ะได้รับโฆษณาฟรี โดยที่คุณไม่ต้องเสียค่า ad เลยนะคะคุณ แต่ว่าคุณจะทำอย่างนี้ได้ เซนต้องบอกกันว่าคุณต้องใช้ เอ ไอ ของ alibaba ให้เป็นนะคะคุณ เห็นไหม พอลูกค้าคลิกเข้ามาสินค้าของเรา เห็นไหม ลูกค้าก็คลิกดูได้ทุกอย่าง เห็นไหมคุณ ดีแค่ไหนคุณ เห็นไหม ทูน่าปลากระป๋อง เห็นไหม อย่างเงี้ย เห็นไหม ยิง ad แค่ตัวเดียวอะแต่พาลูกค้าเข้ามาในเพจของคุณเลยอย่างเงี้ยคุณ เห็นไหมล่ะคุณ เป็นไง อลังการไหมคะคุณ มาใครอยากให้เซนสอนนะคะคุณอ่ะ add Line OA at อจินไตมาได้เลยนะคะ at นำหน้านะ A J I N T A I นะคะคุณอจินไตนะคะคุณนี่ตามชื่อบริษัทเลยเห็นไหมเห็นคำว่าอจินไตไหม add คำว่าอจินไตเฉยๆนะ A J I N T A I นะคะคุณ add มาได้เลยคุณเป็นไงล่ะคุณแล้วอย่างเงี้ยทำไมล่ะลูกค้าจะไม่วิ่งเข้าหาคุณเพราะการที่เราเอาสินค้าเนี่ยไปโผล่หน้า feed ต่างๆได้นะโดยที่เราอะอยู่เฉยๆแล้วลูกค้าวิ่งเข้ามาหามันได้เครดิตกว่ากันเยอะนะคะคุณเห็นไหมถ้าลูกค้าเจอ ad ขึ้นอย่างเงี้ยคุณว่าลูกค้าจะคลิกมาไหมแล้วการที่ลูกค้าค้นหาและเจอเองเนี่ยมันง่ายกว่าที่เราอะไปเสนอให้ลูกค้ามากมายนะคะคุณอ่ะอยากเจออย่างนี้นะคะมาเจอกันในคลาสเจ้าสัวส่งออกมือโปร one day นะคะคุณเรียนตัวต่อตัวหนึ่งวันนะคะและเซนจะสอนวิชานี้ให้คุณนะคะคุณอืมแล้วก็อีกหลายๆอย่างในการทำส่งออกนะครับคุณการส่งออกอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าขายยังไงให้ยอดขึ้นมันอยู่ที่ว่าทำอย่างไรให้ลูกค้าหาเราเจอง่ายๆมากกว่านะคะคุณ content marketing คุณก็จะเป็นต้องทำนะคะรูปภาพสวยๆคุณก็จะเป็นต้องทำนะคะคุณอืมรูปพวกเนี้ยเซน create ด้วยตัวเองหมดเลยนะคะทุกคนอ่ะใครอยากเรียนมาในคลาสนี้ค่ะเจ้าสัวส่งออกมือโปร one day นะคะ add มา Line OA at อจินไตนะคะคุณแล้วคุณจะรู้ว่าส่งออกมันง่ายนะคะมันง่ายเพราะเนื่องจากว่าลูกค้าหาเราเจอได้ง่ายๆนั่นเองนะคะคุณอืมเป็นยังไงล่ะคะคุณขาเจอกันค่ะเจ้าสัวส่งออกมือโปรนะคะอย่าลืมนะคะเรียนส่งออกกับโค้ชเซนนะคะคุณเพราะวันนี้คนไทยก็สามารถส่งออกได้ทั่วโลกถ้าเกิดลูกค้าค้นหาคุณเจอได้ง่ายต้องพูดคำนี้ถ้าลูกค้าค้นหาคุณเจอได้ง่ายคุณต้องรู้ว่าวิธีการใช้ฟังก์ชันวิธีการใช้โซเชียลมีเดียแล้วก็แพลตฟอร์ม Marketplace อะไรจะทำให้ลูกค้าหาคุณได้เจอง่ายที่สุดนะคะคุณยังไงก็ Merry Christmas and Happy New Year ด้วยนะทุกคนอือหือดีไหมดีไหมทุกคน นี่นะคะ ลองนะคะคุณ add มาคุยกัน Line OA at อจินไต A J I N T A I นะคะคุณอ่ะอีกครั้งนะ Line OA at อจินไตนะคะตรงชื่อเลย Ajintai Company Limited แต่ว่า Line OA at แค่คำว่าอจินไตนะครับ A อเมริกา J Japan I อินเดีย N Norway T Thailand A อเมริกา I อินเดียนะคะ at อจินไตอ่าแค่นี้เราเจอกันง่ายๆนะคะคุณเป็นไงล่ะคะคุณอยาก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 ให้คนไทยทุกคนอ่ะสามารถขึ้นไปโชว์ feed ทุก advertising นะคะคุณของโลกออนไลน์นะคะคุณแล้วคุณจะรู้ว่าส่งออกมันง่ายมันง่ายจริงๆคุณอืมขายอะไรก็ขายได้เชื่อเซนหรือยังคุณเห็นไหมคุณอืมเนาะก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะแอดอาจินไตนะคะคุณสวัสดีเจ้า